สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มามามาเก็บเห็ดค่ะ นี่ เคยเก็บบ่ปลาเห็ดเพาะค่ะ นี่นี่ปลาเห็ดเพาะค่ะแถวหมู่บ้านนี่แหละค่ะ นี่นี่นี่มาเบิ่งเลย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะแล้วก็ชาเบิ่งเห็ดเพาะปัน นี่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  นี่ค่ะ บรรยากาศการเก็บเห็ดเพาะค่ะ พุ่นพุ่น เห็นบ่คะออมแอมออมแอมพุ่น นี่ค่ะหน้าบ้านเบิ่งนี่ค่ะ นี่อุปกรณ์ตาลค่ะแฟบอุปกรณ์เก็บเห็ดเพาะ อ่าพอแล้วค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดเพาะเร็วๆเร็วๆนี่ เห็นบ่นี่คือเห็ดเพาะเด้นี่ นี่ถ้าบ่มีเห็ดเพาะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเป็นเขือบมันจะเป็นจังซี่ มันจะแตกแบบนี้ นี่ นี่เห็นไหมค่ะ อันนี้ดอกออกมาแล้วค่ะเห็นดอกพร้อม นี่ เก็บค่ะเก็บเซนอเซนออีกโน ซองมังกรค่ะ นี่เขือบหนึ่งค่ะ นี่นี่ เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ นี่มันแมนอยู่เลยค่ะแมนดีหลีบ่นี่เห็นปะค่ะ นี่ เก็บเก็บ อันนี้พอเขือบพ่อกะ เก็บเอาคอนค่ะแล้วก็จังขวดที่หลัง ไหนนะนี่ไง นี่เขือบหนึ่ง เสร็จอะเขาเห็นอยู่เสนะนี่ค่ะ แต่ดอกมันยังบ่ใหญ่ค่ะเพราะฝน ฝนเริ่มหมดแล้วค่ะมันก็เลยสิดอกก็สิบ่ใหญ่ มันเริ่มจะแล้งอีกแล้วค่ะ แต่ถ้าฝนตกลงมาใส่อีกนี่เห็นไหมคะ ถ้าฝนตกลงมาใส่ อีกแล้วค่ะ เห็ดเพาะหลายค่ะค่ะปีนี้ นี่เห็ดเพาะ นี่นี่ นี่ค่ะเก็บมาแล้ว นี่ มานี่เขาเก็บแล้วแม่นบ่ค่ะเขาก็จะขวดได้บัด ขวดแบบนี้นี่ ถ้ามันมีมันก็จะเห็นค่ะนี่ ขวดแบบไปเรื่อยๆนี่แสดงว่าหมองนี่มันบ่ซืนมันดินมันแข็งมันก็จะมีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอีกรอบเด้อค่ะบ๊ายบายไปแล้ว เพิ่นบ่เคยเก็บมาเก็บนำกันเด้อจ้า